ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ผมลืมไปว่าจริงๆแล้วมันมี DLC ภาคเสริมของตัว Batman Arkham Knight อยู่นะครับ ก็คือนี่ครับ Arkham Episode นะครับ ซึ่งโอ้โห ซึ่งมีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก chapter ด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลุยกับ Harley Quinn นี่ผมอยากเล่นมากเลย อันนี้ไปฉะนั้นมีหก Story นะครับ มาเจอกันใหม่กับ DLC ได้อีกยาวๆนะจ๊ะ ไป มาดูกันครับ ช่วย Poison Ivy จาก Scarecrow ไม่ใช่หมายถึงว่าช่วย Poison Ivy นะครับ เพื่อไปร่วมแผนกับ Scarecrow ใน การทำลายแบทแมนนะครับทำลายแล้วเหรอ
Got a bad feeling about We don't have the facilities to contain someone like Poison Ivy.
รู้สึกไม่ค่อยดี เลย เรา รู้สึก เราไม่ค่อยมี
We just gotta let her for a few more hours before she gets transferred to Blackgate.
สถานที่ขัง Poison Ivy เลยอะ
<laughs> Yeah, if she doesn't tear down the Blüdhaven Police Department first.
ได้ เออว่ะถ้าเขาไม่ทำลายบัตรเฮเว่นไปก่อนนะ เฮ้ย เอาว่า มาแล้ว
Uh,
เบสวิลเลียนครับผม
donut dunkers. You gonna bring Ivy to me, or am I gonna
สวัสดี จะเอาไอวี่ไหมฉันหรือจะให้ฉันไปเอามาเอง
have it your way?
เลือกเอาแล้วกัน เฮ้ย Feel the Mayhem อันนั้นปาได้ปาไปแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ย มันคือระเบิดนี่ไงอืมอย่าพริ้วนะพริ้วนะ
Coming, did ya?
นี่ไงเออ เฮ้ย มันพริ้วดีจังเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร Special Takedown เฮ้ย โอ้โห
Think about that, copper.
อ้าว อันนั้นมันแค่ระเบิดจับมันได้เหมือนแบตเตอร์แรงกันอะ เอาวะ เดี๋ยวเดี๋ยว Harley มีอะไรบ้างอ่ะเออเฮ้ยมันพริ้วมากเลยชอบอ่ะ นี่ไง เอาวะ โหผู้หญิงคนเดียวได้ขนาดนี้ เออ
Repeat after
ตำรวจทำอะไรไม่ได้เลยครับ อืมใช้ฉากในการ
J.
ช่วย นี่ไง น็อกดาวน์ ฟาดโอ้โหไม่ฟาดมันทิ่มเลย น่ารักมากไอวี่
Time, you stupid mug.
เลิกทำไมเดินไม่ได้วะ เราต้องใช้ Poison Ivy นะ
Quit squawking, bird brain.
ไอ้ว่องเลย เลิกบ่นได้แล้วไอ้นกบ้า
I'm only helping you and Scarecrow do this to kill.
และจำไว้ ที่ฉันช่วยร่วมมือกับนายเพราะว่าอยากฆ่าแบทแมนเท่านั้นเอง อ๋อกระตุกต่อมสินะจ๊ะ ไปหาไอวี่ซะ เฮ้ย อะไรวะ ช่วย Poison Ivy จากกรมตำรวจบัตรเฮเว่นนะครับ ขอดูน้องหน้าน้องหน่อย หน้าน้องขาวมาก <laughs> น้องทาแป้ง น้องทาแป้ง โอเค มีอะไรบ้างนะ มี Snare Trap นะครับ มี Laughing Gas มี Jack in the Box มีแค่นี้ใช่ไหม อันนี้คืออะไร
Have fun, coppers.
ขอให้สนุกนะ อะไรวะ วางไปแล้วอะอ๋อระเบิดเหรอ เฮ้ย เอาว่ะ เท่เท่เท่เหมือน explosive gel อะอุ้ย
I got cops on one end and a gate on the other.
เวน เออเป็นตำรวจแล้วก็ประตูขังอยู่นะครับ
Should have sent one of my men to do this job. I told
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ prepare Jack in the box
Quit your complaining, you old lady.
I got a few tricks up. I should get out of the way.
เอ้ยอะไร ต้องออกไปแล้วเออ
Who's playing games?
อุ้ย มันอะไรวะเฮ้ยออก
Quit there!
ผมค้างผมค้าง เดี๋ยว มันค้างอ่ะเฮ้ยกดได้แล้วโอ้โหหลังจากที่ค้างมานานนะครับ โอเคนั่งหมุน
You hear that?
I should get out of the way.
เข้าเออรอบที่แล้วค้างโอ้โหผมรีเกมไปหลายรอบ
Where's it coming?
ใครเล่นเกมเนี่ยมาจากไหนวะ เฮ้ยมีสามคนเลยว่ะนี่ไง
Impressed by the way you handled yourself back there.
โอ้ประทับใจนะเนี่ย
I could really use a girl like you in my organization.
ไม่คิดเลยว่าเด็กผู้หญิงทำได้ขนาดนี้
Not interested.
ไม่สนใจเว้ย
How much, love? How much to get you on my payroll?
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาจ่ายเงินอะไรทั้งนั้น
Sale, Penguin.
ฉันไม่ได้ขายของไม่ได้ขายไม่ได้ขายอ่ะ
Me? Especially after you tried to kill my puddin'.
ไม่ต้องมาตีราคา
You're
ยกเว้นซะว่าแกมาฆ่าเฮ้ย
daisies, Quinn,
นี่นี่นี่
and I'm the one to work
เฮ้ยมันโดดสูงขนาดนี้เลยเหรอวะ
So tell me, what's your price?
เอ่
You couldn't afford me.
อ นายซื้อฉันไม่ ได้หรอก
Besides, I'm a fella kind of gal.
อีกอย่างฉันเล่นตัวเก่งเดี๋ยวก็รู้จ้า แล้วอ๋อนี่ใช่ไหม ติด กำแพงไม่ได้
Good old Jack in the Box.
เอาวะ ไม่ไม่มีแบบไอ้รีโมท โอ้โหถือเหมือนเหมือน เหมือนเด็กเสิร์ฟอ่ะ อ่าโอเคมา เอาของมาเสิร์ฟแล้วจ้า ไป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 
Keep it quiet. You don't
ขอมันเงียบนะ
too much attention.
อย่าล่อคนมาเยอะ
No can do, Bubba Pot.
เงียบไปเลยบับเบิ้ลพอต
In my vocabulary.
เออมันไม่อยู่ในพจนานุกรมฉันเลยโว้ย stealth คืออะไรใช่ไหม เออ ว่าแต่มันโดดสูงมากเลย Harley เออ
I don't know why, but I feel
แต่ว่าเออมันก็คล่องตัวดีนะ
nothing matters anymore.
กด X ได้ครับโอเคมีลูกหมูสิบสองตัวนะฮะ
No.
Pounce
I just don't give a
โหโดดอย่างนี้เลยเหรอ ลาว takedown เนี่ยนะ แล้ว <laughs> แล้วดูมันนั่งอย่างๆแล้วดูมันมองดูมันมองนะ ต่อยซะเลย เฮ้ย Mayhem mode คืออะไรอ่ะ ถึง Harley จะไม่อยาก stealth แต่เราจะ stealth ให้น้องเองนะครับ อุ้ยเรารู้ ลาว takedown
Sweeter.
เฮ้ยเห็นด้วยเหรอ โดดเป็นกระต่ายเลย <laughs> เงียบ เออเออ อันนี้อันนี้คือลาว takedown นี้ไม่ได้ใช่ไหมงั้นเอาตรงนี้อุ้ยเท่มาก
Aw, today ain't your day, Cupcake.
อ๋อมีการเล่นท่าก่อนโดดด้วย Mayhem mode คืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองเปิดใช้ดูแล้วกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Piss off, please.
นี่ไงปาระเบิดหัวเราะเลย นี่ไงเฮ้ยเปิด Mayhem เลยเออ อะไรวะกรีดอย่างเงี้ยเหรอคือโหมดเอาจริงงี้ป่ะ เดี๋ยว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 มันไม่เท่เลยอย่างงี้ เหมือนกับเป็นโหมดคลั่งอ่ะทุกคนเฮ้ย นี่ไงเออ โอ้ยโอ้ยอย่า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 จะตาย เห็นเลือดไหมเนี่ยซ้ายบนเนี่ย ประกันตัวช่วยด่วนลูกหมู นี่ไง ได้ยินไหม นั่นสำหรับการที่เป็นเด็กดื้อ นี่ไงเล่นกันอยู่สองที่เล่นกันอยู่สองที่นี่แหละต่อไปตัวนู้น มาไอ้ตัวนี้อยู่ไหนวะตัวอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเอาไปต่อย ต่อยเฉย นี่ไง ซัดหน้าเขาให้ กระโดด เวอร์มากอ่ะดูดิ เฮ้ยเอาเห็นได้ไง อันนี้คือเห็นไหม มองเข้าบนอย่างนี้คือเห็นไหม ไม่เห็นเนาะ เออ เห็นไหมนะดูมันมองดิ
Joker told me there'd be days like this.
Joker บอกเลยว่าน่าจะต้องมีวันอย่างนี้บ้างเฮ้ยแล้วโดดสูงเกินโอ้โหมันพริ้วมากเลยอ่ะโคตรชอบอ่ะเฮ้ย drop laughing gas เลยครับ อ๋อยิ่งตัวเล็กก็คือ อ่าความเข้มของ smoke จะหมดนะครับตัวมันพริ้วมากเลยผมชอบอ่ะเอออวยไม่รู้จะอวยไงเนี่ย นี่อ่ะต่อยต่อยอืม
Wow, that's gonna hurt when you wake up.
ทิมเขาให้ มาเฮ้ยเมแฮมมาแล้วอ่ะแต่ว่า ก็ไปไหนแล้วอ่ะโอเคลงได้ครับมา นี่ไงเออฟาดโอ้โหมันฟาด เอฟ บี ไอ เดี๋ยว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 
You, I'll check to see if these coppers got Ivy on the wire.
ถ้าฉันเป็นเธอ อ๋อ
Oh, would you speaking
พูดภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย
Just get to the computer
ไปหา คอมพิวเตอร์สิไอวี่
and find Ivy.
Well, that's why you
เอ้ย ไม่ใช่ไปหาคอมพิวเตอร์นะ
in the first place. She
หมายถึงว่าให้ไปหาคอมพิวเตอร์ แล้วก็หาที่อยู่ของไอวี่นะนี่ไงคอมพิวเตอร์อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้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  อยู่ไหนไอวี่
Red
นั่นไง
basement.
เจอแล้วอยู่ใน
Let's finish this thing before he upsets Scarecrow, and neither of us want.
basement นะครับ ใต้ดิน ไปรีบไปทำก่อนที่สแกโคจะหัวร้อน
Don't want that. That slope creeps me out.
โอ้ไม่ต้องหรอกแค่เห็นหน้ามันก็กรี๊ดละที่ โหดร้ายมากขึ้น ปึ๊บ สวย วันนี้ใช่ไหม มันเอ่อไอ Poison Ivy อยู่ตรงอุ้ย
All of this
อยู่ชั้นใต้ดินนะครับ
I'm touched.
โอ้ทั้งหมดนี่เลยเหรอรู้สึกดีจัง ไม่ถือปืนก็สู้เฮ้ย Mayhem ดิไหนลอง Mayhem อีกรอบ
Done it!
อ้า ตี ฟาดฟาด ฟาด โหฟาด
Coppers are all falling at my
โอ้โหมี เท่มาก ทุบเออ
uncivilized!
สวย สวยครับ เมื่อกี้มี scissor takedown ไม่ใช่ เป็น scissor กรรไกรกรรไกร takedown ทำให้ล้มนะครับ ก็กดลิฟต์ยังไงล่ะ เอ้าไม่หันมุมกล้องไม่ได้วะ หันไม่ได้
Hey, who's playing games?
ใครเล่นเกมเนี่ย ผมเอง ผมเอง
Jam the elevator, Quinn. Let's see you get out of this one.
เอา เอาว่ะ ลิฟต์ติดไหนเรา ออกมาสิ
Oh, my Joker would love this.
อ๋อ Joker ต้องชอบแน่ๆเลย ขึ้นนั้นไม่ได้เหรอ เออ อ๋อหรือว่านั่นทางมาใช่ไหม อ่ะออกมาได้แล้วไหนอ่ะ เฮ้ย แล้วมันโดดลงมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ
Hey, Butterpot, what does Scaredy Crow want
เฮ้ย แล้วมันขึ้นสูงขนาดนั้นได้ปะ
anyway?
อ๋อ ไม่ได้
Matter. If Scarecrow says we need Ivy to take out
สแกสแกคงต้องการไอ วี่
then we need Ivy to take
เราก็ต้องการไอวี่สิวะ อย่าสงสัยให้มาก
Hey, no way I'm helping Batman take out the trash.
เฮ้ย ฉันไม่มีทางช่วยแบทแมนจำกัดขยะหรอก
Damn trash. I want Batman dead.
เฮ้ยอันนั้นอะไรครับน่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ
That's what I meant, Harley.
Aggrave Aggravate Plant
That's what I meant.
เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ มีกี่ตัวครับอันนี้ มีหมูแปดตัวนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้น เรา take down ไปเลยฮึบ มับก็ให้ หาไม่เจอ เฮ้ย เอาหาเจอดิวะ ลบ กระโดด เป็นกระต่าย <laughs> เออ เอาว่ะ สวยครับ มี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  หมายถึงว่ามีพืช มีพืชอยู่ มีพืช ปาได้ ปาได้ ปาปุ๊บ งับเข้าให้ สวย สวยครับ นี่ไง ไอโหมดเมแฮมนี่อย่าไปเปิดต่อหน้าคนมีปืนเลยครับ ไปเปิดกับคนใช้หมัดใช้มวย อยู่นั้นสองคนใช่ไหม เฮ้ยอันนั้นมีคนมากา เล่นมามาอะไรวะเนี่ย เออโอเค เอาลาว takedown ไปเลยทีเดียวให้มันจบจบ นี่ไง
Harassing me.
เฮ้ย นั่นแหละสำหรับการคุกคาม เอาว่ะ อืมนี่ได้ นี่ได้ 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 อย่าลงไปนะ อย่าลงไปนะ อย่าเอ๊ะ มองอะไร นี่ไง
Silent.
เอา อืมโอ้ย โอ้โห เต็มเป้าเลยโหดร้าย
Sure made me feel wanted.
ฮึบ ฮึบ โดด โอเค เหลือกี่คนนะ เหลืออีกสามใช่ไหม อย่าลงไปนะเว้ย อืม ฟาด โทษที ฮึบ โอเค เอาผมเพิ่งขึ้นมาไม่ใช่เหรอนะ ฟาดเข้าให้ สุดท้ายอยู่ไหนครับ อยู่นี่ โอเค สวนทาง <laughs> เป็นคนที่สวน อ้าวแล้วมองไม่เห็นด้วย มันจะซื่อบื้ออะไรขนาดนั้น ฮะ เอาว่ะ ไปที่ชั้นใต้ดินนะครับ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น มีโอ้โหนี่มันเพื่อนของไอวี่นี่หว่าใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว
Better move your ass.
วิน ไปเร็วหน่อยก็ดี
Nightwing just outside.
เฮ้ยนายวิ่งอยู่ข้างนอกนี่เหรอแล้ว
Don't want unnecessary
เธอคงไม่อยากจัดการกับหมอนั่นใช่ไหม
Contraire, Penguin.
เฮ้ยอันนี้ภาษาอะไรวะ
Joker always said,
Joker บอกฉันเสมอว่าถ้ามันไม่ซับซ้อนก็ไม่สนุกสิ
Right.
โอเค
I don't even know how to respond.
เอ่อไม่รู้จะตอบไงเลย
No, he was so profound.
รู้หน้า ยอดไปเลยใช่ไหมมา ไอวี่
Hey, Tammy, how's he treating ya?
คิดถึง แพมมี่ เขาดูแลเธอยังไงบ้าง
Harley, come to free me
Harley มาช่วยฉันอีกแล้วเหรอจ๊ะ
again?
เฮ้ย มาเลย นายวิ่งอยู่ข้างนอกเหรอแล้วแล้วแล้วมันจะเข้ามาไหมอ่ะ เอ้ยโอ้โหเท่มาก น่ารักจัด ไม่ไง จิ้ม โอ๊ย นี่ไง โอ้โหเฮ้ยมันเท่กว่าแบทแมนอีกเนี่ย เออ เออ Rider Kick โคตรเท่เอาว่ะ ไนท์วิงน่าจะกำลังนี่ไง
End of the line, Quinn.
สุดสายแล้วควินแบทไนท์ไนท์วิงต่างหากเว้ย มาเลยเพื่อน ปาปาว้าวด้วยอ่ากรีดเลย นี่ไง Scissor Takedown สวย เอาอีกรอบเอา Mayhem Mode ต้องใช้คุ้มเอ้ยอะไรวะโอ๊ย
That felt good.
เฮ้ย อย่า สวย หลบได้นี่ไงอืมโอ้โห ลงไปนอนกับพื้นเลยอืมโอ๊ยเจ็บ อะไรเนี่ย เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เฮ้ยโอ้โหขาฉีกโอ๊ย โทษโทษปุ่มผิดกดปุ่ม
Just saying.
ผิดเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้
Papa, you suck.
เดี๋ยวอย่าพึ่ง ไนท์วิงโกงอะเนี่ยโกงอะเนี่ย ในขณะที่เธอมีคนช่วย ฉันไม่มีเลยโอ้โหมันทุบโหดมาก เฮ้ยมันโหดมาก จะตายแล้วนะจะตายจะตายแล้ว อย่ายุ่ง เออ ขอ ฟาดเอาอะไรวะ
For Mister J.
นี่สำหรับคุณเจ เอาหวานไนท์วิงจุกเลยเด
Need some help?
ต้องการตัวช่วยไหมจ๊ะ เฮ้ย อ้าวเรียบร้อย
Ain't that a bloody surprise?
ว้าวสุดยอดไปเลย
Bring her outside.
พาตัวไอวี่มาซะ
Waiting for you.
มีรถอยู่ข้างนอก
We'll be very pleased with our work.
สแกโคต้องปลื้มมากแน่ๆของเราโทษนะ
I checked.
เมื่อกี้กูทำเองหมดเลย
Work.
อย่าพูดมาก
You little...
ทำไม นะอย่าพูดคำหยาบหรือไม่ก็ไอวี่ไปไม่ถึงซุย โอเค
Come on, Tammy.
ไปแพม
Scarecrow wants a word with you.
แพมมี่ สวยครับ อ้าวจบแล้วเหรอเฮ้ยสนุกมากสนุกมากคือได้เล่นตัวร้ายแล้วแบบมันเท่อะมันเท่มากและ Harley แบบพริ้วมากผมชอบทุกการโจมตีของเขาเลยว่ะโอเคเอาเป็นว่าไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ DLC Red Hood นะครับอันนี้คือ Arkham Knight แหละเจสันทอสนะครับแล้วก็เหลือสี่ตัวเลยเนี่ย เออ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม